วันนี้นะคะบุ๊กก็ มีโอกาสนะคะได้มาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็มีลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เป็นกล่องสีเขียวๆที่มาแรงมากๆนะคะหากใครได้ผ่านหูผ่านตาสำหรับโลกโซเชียลนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ ดังโด่งดังมากๆแล้วก็มีเคสลูกค้าที่ออกมารีวิวแล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่สร้างความประทับใจกับเราอย่างมากนะคะลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ ครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่านะคะคุณพี่เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงนะคะผู้ที่มีอาการปวดหลังมากๆนะคะแล้วทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะมีการยืนยันจากภรรยาของคุณพี่นิยมด้วยนะคะว่าเดี๋ยวให้ท่านเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าก่อนที่จะทานนะคะกับหลังทานมีความชัดเจนยังไงนะคะค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
อ่านะคะ
ทีนี้ผมก็มีร้านอาหาร
ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ทีนี้ก็ มีวันหนึ่งนะครับที่ผม
ค่ะ
มีโครงการของรัฐบาลไทยชนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแผ่นป้ายไวนิล
อือฮึ
ที่ ล้มลงไปผมก็เลยก้มลงก้มผิดท่ายังไงไม่ทราบ
ค่ะ
หยิบขึ้นมาเป็นปรากฏว่าเอวผมเนี่ยมีเสียงดังวืดวืดวืดอย่างนี้
ค่ะ
เก็บเลยครับ2 เดือน
ค่ะ อือฮึ
ผ่านไปผมก็ไปหาหมอนะครับหมอกระดูกไปทุกที่
ค่ะ
ทีนี้ไม่ได้ผลครับผมก็บอกว่าจบแล้ว
ค่ะ
เอวผมนี่จบแล้วคือมัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมานี่ก็ลุกไม่ได้อาการของ
อืมค่ะหลังจากที่มีเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ครับ ก้ม ผิดท่า
ผิดท่าแล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลย2 เดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืม
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาลุกขึ้นหมดผมยังลุกไม่ได้เอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลย2 เดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วพี่นิยมอะค่ะได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ
กับวัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้านวดไปเขาก็เท้าใส่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตรงเอวผมนี่แหละมันก็ดังมีเสียงดังผมก็
ค่ะ
คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหาย
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ดีใจใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
ชั่วโมงละ 150 แล้วชั่วโมงหนึ่งเขา150ผมก็บอกว่าไม่ต้องทอนหรอกผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู
หนักกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ
มันเก็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืมค่ะ
ทีนี้ทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปไหนไปงาน อะไรทุกอย่างต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนจะลุกขึ้นได้เขาต้องกลับหมดทุกคนแล้วเพราะมันกลัวจะมันเจ็บมากเลยในชีวิตผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุด
อืมอืม ค่ะ เรียกได้ว่าทรมานมากๆเนาะค่ะแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ทรมานมากๆครับ ผม วันหนึ่งนะครับผมเห็นเขา
ค่ะ
ขายยาในทีวีผมไม่ค่อยสนใจหรอกไม่ค่อย
ค่ะ
แต่ว่ามันถูกกับผมใช่ไหมแต่ที่นี่ดีบูเนี่ยไม่ได้ขายในทีวีแต่ผมไป
ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับผมก็มีคลิปต่างๆออกมามันก็มีคลิปหนึ่งที่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขียนว่าคุณปุ๊ก
ค่ะ
ดีบูนนี่
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลย กดดู
ค่ะ
ก็ยังมีผู้ที่กินแล้วหาย
ค่ะ
ก็มีนายกจังหวัดสระบุรีนายกเทศบาลเมืองสระบุรีนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัมภาษณ์ผมก็บอกคิดว่าเอาขนาดเป็นนายกเขาจะโกหกอยู่ว่า
อือฮึค่ะ
ผมก็เลยว่าถ้าถึงต้มก็เอาต้มครั้งนี้ก็ลองเสี่ยงดู
อืมค่ะก็หมายถึงว่าคือเคยลองมาหลายตัวแล้วนะคะจะ
ต้มหาย
ครับครับ
ลองถูกต้มอีกสักรอบหนึ่ง
ถึงต้มอีกสัก ครั้งอีกก็
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะถูกต้มจริงไหม
คงไม่เป็นไร 1,000นะครับ ทีนี้
มันดีขึ้นนะ
ผมก็ ตัดสินใจสั่งเลยสั่งกับคุณปุ๊กคุณปุ๊กบอกแนะนำให้ซื้อ6
ค่ะ
กล่องใช่ไหม
ค่ะ
ผมไม่มีเงินผมก็ซื้อมากล่องเดียว
อือฮึ อือฮึ
ผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลงกินหลังอาหาร
ค่ะ
ทุกวันตั้ง5 วัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่5วันนะคะก็คือ1กล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะอาการปวดหลังคือ
ผม ครับกล่องเดียวครับ คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดนี่นะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ ค่ะ
ได้กินแล้วมันดีบ่คุณถาม
กินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้นจนวันที่5นี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผู้ชมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริง
อือฮึ
คือ อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉย
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณปุ๊กมาเยี่ยมก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ
ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่ได้เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มันมั่นใจครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คอตกหมอนอีกแหละ
อืมค่ะ
จะเล่าเคสที่สองเนาะเคสแรกนี่มันหายขาดแล้วล่ะ
ก็คือเคสแรกเนี่ยพี่นิยมอะค่ะมีอาการปวดหลังมากลุกไม่ได้นะคะก็นอนเวลานอนนี่ลุกลำบากเห็นบอกว่าตอนแรกโทรมาตอนแรกพี่นิยมบอกว่าลุกไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่ทานไป
ครับครับ ลำบาก ผมถามคุณปู ครับ
1กล่องก็คือ5ซองนะคะ
ครับหาสอง
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่หลังจากที่แกทานไป1ซองแล้วแกดีขึ้นมาก
ก็ดีขึ้น
จ้ะ
ดีขึ้นเพราะว่า
แกลุกได้คล่องขึ้นไหมคะเดินเหินได้คล่องขึ้นไหมคะ
มัน ใช่ใช่ เพราะว่าเขาเดินได้
อืม
หมุนตัวได้ <laughs> แต่ก่อนมันหมุนไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
คอทั้งตัวทั้งอันนี้ไปด้วยกันถึงจะเดินได้
อ๋อ อ๋อค่ะแต่ว่าทานไปแค่5 วันเองเนาะ
<laughs> ทรมานมาก ค่ะ
ถ้าถามความประทับใจในสินค้าค่ะพี่รู้สึกว่ามีความเชื่อแค่ไหนคะว่าดีบูนจะช่วยให้พี่นิยมอะค่ะดีขึ้นมากประทับใจแค่ไหนคะ
ก็ว่าดีดีมากเลย
อืมดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลยก็ว่าให้พ่อเขากินไปก่อน
ค่ะ อืมค่ะโอเคนะคะ
ให้พ่อกินก่อน
ค่ะก็พี่นิยมนะคะมีอาการตอนแรกเนี่ยปวดหลังมากนะคะกินไป5วันนะคะอาการดีขึ้นนะคะเรียกได้ว่าสามารถพูดได้ว่าหายแบบปลิดทิ้ง
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มามีอาการปวดคออีก
คือ
ค่ะ
ครั้งที่สองเคสที่สองนี่ผมนอนหมอนนี่มันไม่ดีนะหมอนนิ่มไปใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ผมก็เลย คิดว่ามันเกี่ยวกับหมอนแท้ๆเพราะคอนี่ตึงเลยครับเส้นคอนี่
ค่ะ
มันบ่ได้เกี่ยว
ตึง
อืม
หรืออย่างไรไม่รู้แต่วันนั้นมันมีคอตึงขึ้นมา
กับหมอนดอกมันปวด
อือฮึ
แล้วก็ ผมปั่นจักรยานจะต้องหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้ ก็ได้แต่ตรงไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ไปซื้อยามาอีกแหละแล้วก็ไปหาหมอธรรมศักดิ์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หมอกระดูกก็นี่ก็ถุงยาก็มีอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
กินแล้วมันก็บ่หาย
ก็กินแล้วก็ยังไม่หายใช่ไหมผมก็เลยตัดสินใจ
อืม
ก็เลยว่าสั่งอีกก็น่าเพิ่นว่า
ว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกก็ ขอคุณปุ๊กอีกสักกล่องคุณปุ๊กก็แนะนำ6
อืม
กล่องอีกแหละ
ค่ะ
ผมก็บอกมีเงินแค่กล่องเดียว
มันไม่มีเงินเนาะก็เราก็
ค่ะ
มันจะหายไหมคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกหายหาย
กินไปเรื่อยๆกินทีละกล่องไป
ค่ะ
ผมก็เลยซื้อ ตัดสินใจสั่งเขาก็พอวันพุธก็เอามาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมา5 วันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้แล้วนะครับ
อ๋อสามารถหันได้
นี่เห็นไหมปกติแล้ว
อาหันซ้ายหันขวาตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับ มันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับมันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<laughs> ค่ะ อืมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผมไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บไปผมก็จะ วิ่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายเอาแต่คราวนี้วิ่งยังไงมันก็ไม่หายหรอก
ค่ะ อืม
ก็ได้ยามาช่วยยา
อืม
ดีบูลเน่นี่แหละครับ
ค่ะ
ผมว่าผมไม่เคยกินยาผมไม่ชอบยาแต่ผมก็ต้องกิน
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ ถ้าไม่กินมันก็ปวด
ค่ะ
พอมากินแล้วมันหาย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเออยานี้มันก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะไม่ใช่แต่วิ่งอย่างเดียวจะช่วยคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มัน
ช่วยคนได้
ค่ะ
เป็นอาหาร
ค่ะ
ผมก็เลย
เสริมเนาะ
ว่ายาตัวนี้มันเป็นยาที่เทวดามาบอกจริงๆ
<laughs> เทวดามาบอกนะคะค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความ
ก็บอกอยู่
เขา
เชื่อเลยเรื่องอาหารเสริม
พูดตลอด
คือ
เนาะ
ว่ายาเทวดา
ผมนี่ไม่ได้พูดกับคุณปุ๊กนะผมพูดกับเพื่อนด้วยกับหลายคนด้วยที่ว่าคอผมหายนี่เพื่อนผมในชมรมวิ่งเนี่ยบอกว่าจบแล้วคุณนิยมจบแล้ว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม
วิ่งไม่ได้แล้วคอก็ตึงเอวก็ไป
อืม อืมอ๋อแต่ตอนนี้สามารถกลับไปวิ่งได้
เมื่อกี้นี้ผมวิ่งนะก่อนคุณปุ๊กจะมาผมวิ่งอยู่เล่นสบายแล้ว
ออกกำลังกายได้ อืม อือฮึ อืมตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้เหมือนเดิมหายเจ็บหายปวด
ผมออกไปวิ่งได้ ครับ เหมือนเดิมการทำงานเหมือนเดิมครับนี่ตัวอย่างผมก็ทำได้แล้ว
หันคอได้อ๋อ นี่นะคะถ้าเจ็บไม่สามารถหันคอได้นะคะพี่นิยมก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว
ถ้า ก้มก็ไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะไม่ได้
อ๋อแต่ตอนนี้คล่องแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะค่ะ
ไม่ปวดแล้วครับใจครับประทับใจคือ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมกินยามานี่ผมไม่เคยเห็นยาตัวไหนที่จะดีเท่ากับดีบูลนะครับ
โอ้โฮ
คือกินมาตลอดแหละครับเรื่องยานี่ก็
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราลองทุกตัวแล้วลองมาหลายตัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แต่ทีนี้ จ้างก็ไม่ได้จ้างผมเนาะ
ค่ะ
ผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกผิดผมก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าถ้าเราเชียร์สิ่งที่ไม่จริงมันก็ไม่ดีพูดที่ฟัง
อือฮึ
ผมพูดอยู่ในคลิปก็
ค่ะ
เหมือนผมโกหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคุณปุ๊กก็ไม่ได้จ้างสักบาท
ค่ะ
อันนี้
มันดีจริง
ผมว่าดีบูลเนี่ยจริงดี
ใช่
ดีจริง
จริงๆครับ
ค่ะใช่ใช่ไหม
ดีจริงของจริงเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
มันเป็นอาหารเสริมกินง่าย
กินง่าย
ผมว่าผมปวดผมไม่ห่วงแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้แล้ว
ผสมน้ำ
ตอนแวบแรกอะค่ะที่พี่นิยมฟังคลิปเนาะที่บุ๊กออกสัมภาษณ์พี่นิยม
ครับ
มันดีจริงอย่างที่เขาออกคลิปกันไหมคะคือเชื่อไหมว่ามันต้องดีอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราฟังคลิปตั้งแต่แรกเลย
ตอนแรกผมไม่ค่อยมั่นใจนะในความรู้สึกนะ
อือฮึ ค่ะ
ผมว่าผมจนได้บอกว่าหลอกอีกครั้งคงไม่เป็นไรหรอกอ๋อ
ลองดู
<chuckles>
ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะ
เห็นพี่ผู้หญิงบอกว่าซื้อหวยเยอะกว่านี้
ผมก็บอกว่าบางครั้งผมซื้อหวยก็เยอะกว่านี้
อืม
ผมก็เลยเอาทดลองดูวะ
แต่นี่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพเนาะลองดูอีกสัก
ก็ไม่กล้า
ใช่ใช่
ตั้งเป็นยังไง
แต่ซื้อหวยนี่กล้า
ใช่
อืม
แต่ว่าซื้ออย่างนี้ก็ไม่กล้าก็คิดแล้วคิดอีกใช่ไหมว่า
รักษาสุขภาพเจ้าของเป็นหยังสิบ่กล้าก็เลยว่า
อืม
1,085 บาทผมก็คิดแล้วคิดอีกแต่วันนั้นผมตัดสินใจเลยเอา
อือฮึ ค่ะ
ก็ลอง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีก็คงจะไม่โกหก
ค่ะ อะฮะ
นี่เป็นส่วนที่ผมเชื่อมั่น
อื
ว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาก็คงจะไม่
ม ค่ะ
มาหลอก ขายถ้าผมก็เชื่ออย่างนี้
ใช่ อืม
ก็เหมือนผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีสมาชิกตั้ง104 ล้านใช่ไหม
มั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจมั่นใจ
แต่ที่ถ้าผมไปหลอกเขาก็หมดความเชื่อถือผมแล้ว
อือฮึใช่ค่ะ
นี่ผมว่ามันเป็นยาเทวดาแล้ว
ค่ะ
ผมประทับใจจริงๆครับมันช่วยผมเดินได้ช่วยผมลุกนั่งสบายแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาผมก็นอนธรรมดาเหมือนผมสมัย16
อืมประทับใจ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
17เนี่ย
อือฮึ
ตื่นขึ้นมาได้แล้ว
ค่ะ
ผมก็ยังทำงานได้สบายๆเพราะตัวนี้มันช่วยได้มากเลยนี่ช่วยได้หายขาดเลยครับ
ค่ะ อือฮึช่วยได้มาก แล้วก็เห็นผลไวเนาะทานแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
เห็นผลไวครับ 5 วันนี่
ใช่ใช่เห็น
เนาะ
เราเห็นผลเลยนี่
ผลไป
อืม
5วันอะไรกินไปวันเดียวซองเดียวยังรู้สึกเลย
นี่คอผมนี่ครั้งสุดท้ายนี่
เออเห็นไหมคะพี่นะคะแฟนพี่นิยมบอกว่าทานไปแค่วันเดียวก็ยังรู้สึก
เออ
นี่
ว่ามันดีขึ้นเนาะ
อืมดีขึ้นเห็นเพิ่นมาบ่นโอ้ดีอีหลีดีอีหลีเพิ่
กล่องยังมีอยู่เด้ มีกล่องเปล่าให้ดูอยู่ 2
อ๋อ
นบอกว่า
กล่อง
ยาเพิ่นบอก
อ๋อค่ะ เราก็เลยรู้สึกมั่นใจใน
แล้วก็เออดีก็ซื้อมา
ครับ
สินค้า
กินคันมีเงินก็ซื้อมา
อืมค่ะ
แม่ว่านะ
ค่ะ
มีเงินก็ซื้อมากินบางทีเราซื้อหวยเยอะกว่านี้ยังซื้อ
ค่ะ อืมนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
<laughs> ก็เลยว่านะ
ลงทุนเพื่อสุขภาพเนาะซื้อหวยเยอะกว่านี้นะคะ
เออเพื่อสุขภาพเฮาน่ะมันดีก็เลยว่า
แต่ว่าหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานเนี่ยมันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มครับคุ้มมากๆ
อืม
คุ้มมาก
เลยครับเงิน
นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเราไม่ได้มีการว่าจ้างนะคะนี่บุ๊กก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะเพื่อที่จะ
ครับครับไม่
เดินทางมาสัมภาษณ์พี่นิยมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เราได้ฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะทุกท่านก็มีความมั่นใจแล้วล่ะเนาะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริงนะคะแต่ถ้าจะมั่นใจไม่มั่นใจยังไงต้องเปิดใจลองทานใช่ไหมคะพี่นิยมถึงจะรู้เนาะไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ คือ
ใช่
ต้องลองก่อนบางครั้งเราคิดเนาะพอยามันขายกันเยอะเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้อง ต้องคิดหนักเลยล่ะเวลาจะโทรหาคุณปุ๊กนี่ตอนแรกนี่คิดหนัก
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
แต่ พอได้กินแล้วนี่
อือฮึ
ไม่ต้องคิดเลยตอนนี้ไม่ได้
เราบ่เสียดายเลยบ่ต้องเสียดาย
อืม
คิดเลย
อ๋อไม่เสียดายเลยเนาะใช่
ไม่เสียดาย
ข้างหลังนี่ผมไม่ได้คิดเลยผมก็ว่าโอ้คุณ
ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
ปุ๊ก คุณปุ๊กเป็น
อืม
ถ้ามีก็จะซื้อต่อ
คนดีมากนะได้ยาดีๆมาให้คนที่มีทุกข์ใช่ไหม
ถ้ากินไปเรื่อยๆมันก็เป็นอาหารเสริมด้วยใช่ไหมมันไม่
อือฮึอือฮึ
คนมีทุกข์ก็ได้หายใช่ไหมมีทุกข์ก็ทุกข์จากการเจ็บเอว
เป็นไรใช่ไหม
อือฮึ
เจ็บคอเจ็บปวดอะไรตาม
อือฮึ
ร่างกายเราเนี่ยเนาะถือว่า มาช่วยถือว่าเป็น
ค่ะ
นางฟ้ามาช่วย
อ๋อเป็นนางฟ้ามา
นะครับ
เป็น
ช่วยนะคะ
มาช่วยเอายา
ยาเป็นยา
พูดจาน่ารักมากๆเลย
ดีเอา
อา
ค่ะ ค่ะ
ยาดีมาให้
อือฮึอือฮึค่ะ แล้วถ้าเกิดเราตัดสินใจแบบลองทานค่ะผิดหวังไหมคะกับสินค้าตัวนี้
พี่น้องมิตร
ไม่ผิดหวัง
ไม่เลยครับไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิด
ลอง
เลยครับ
หวัง
เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
คือไม่ลังเลเลย ครั้งต่อไปคือไม่ลังเลคือเชื่อมั่นเลยครับเชื่อมั่นมากๆเลยว่ายาตัวนี้คือเป็นยาดีจริงๆผมกล้าพูดเลยนะครับว่ายาตัวนี้นะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
เป็นยาดีจริงๆครับ
ค่ะ
ที่จริงแล้วผมก็เป็นคนสาธารณะอยู่เพราะว่าผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนซึ่งมีสมาชิกร้อยกว่าล้านนะครับ
อือฮึ อืม อืมค่ะ
ร้อยกว่าล้านเป็นตลาดที่มีอาหารสะอาด
ค่ะ อือฮึ
นะครับและทีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ
ที่มั่นใจนั่นแหละเนาะ
และที่ ผมก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนสนิทกับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษดร.ฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรตินะครับตอนนี้ผมก็เอา
อืม
ศักดิ์ศรีของผมมารับรองได้ว่ายาตัวนี้ไม่ได้โกหกครับผมกินจริงแล้วก็หายจริงครับกินจริงแล้วก็หายจริง
อืม อืม ค่ะ
แล้ว
ค่ะเรียกได้ว่านะคะก็เสียงจากผู้ใช้จริงนะคะประธานนะคะตลาดโต้รุ่งนะคะก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะคะบอกว่าไม่มีการว่าจ้างเอาศักดิ์ศรีไปกันแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดีจริงๆกินเองหายเองนะคะอยากแชร์บอกบุญบอกต่อสำหรับคนที่ปวดใช่ไหมคะ
ครับ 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 ก็ ที่ผม อยากจะแนะนำก็คือ
ค่ะ
ถ้าท่านมีอาการเหมือนผมนะทุกท่านที่มีอาการเหมือนผมท่านไม่ต้องไปกังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านโทรไปหาคุณปุ๊กเลยเพราะว่าท่านจะหายจริงๆ
อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
ซื้อได้เลยซื้อได้เลย
คือเป็นเรื่องจริง
อืม
อย่างแม่บ้านผมนี่เขาเป็นคนที่หัวแข็งมากเรื่องยานี่เขายังยอมรับเลย
อืมอืม อ๋อค่ะ
เขาหัวแข็งมากในเรื่องนี้
ค่ะ
ยังว่าได้ว่า
ค่ะ
ถูกต้มซะเนาะถูกต้มซะเนาะ
คือ เขาจะพูดอย่างนั้น
<chuckles>
แต่ว่าพอเรามาทานดีบูลนี่เขา
อือฮึ อือฮึ
ดีจริงๆครับของเขาดีจริงๆ
ค่ะ ตอนนี้พี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง
ค่ะ
มั่นใจจากเมื่อก่อนนี่คือไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะแต่หลังจากที่นิยมทานแล้วนี่
มั่นใจ ไม่เชื่อกลัว โดนต้ม
อ๋อแล้วตอนนี้ถูกต้มไหมคะ
<laughs> มัน ไม่ได้ต้มเลย <laughs>
<laughs> ไม่ถูกต้มนะคะไม่เพียงแค่มายืนยันนะคะพี่นิยมวันนี้นะคะก็จะมาทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนให้ดูกันเลยนะคะว่าทานจริงแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยวให้พี่นิยมแกะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะหนึ่งกล่องมันมีกี่ซองคะ
มีทั้งหมด5ซองครับ
หนึ่งกล่องมี5ซองอ่ะโชว์นิดนึงค่ะ
โชว์เนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็แกะจากกล่องสดๆกันเลยนะคะหนึ่งกล่องมี5ซองนะคะ
ครับ ทั้งหมด5 ซองครับ
จ้ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยค่ะ
ครับ
นี่นะคะใน 1กล่องจะบรรจุ
ห้าซอง
ครับ
5ซองนะคะ
ผมกินจริงครับพี่น้องผมไม่
ค่ะ
ไม่ได้โกหก
ได้โกหกพี่น้องนะครับเพราะว่า
ค่ะ แล้วชงดื่มวันละ
วันละ1 ซองครับ
1ซองเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าทานน้อยมากๆเนาะแต่เห็นผลมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ตอนเช้านะครับหลังทานอาหารเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าเนาะพี่นิยมเนาะ
ครับต้องดื่มครึ่งแก้วครับ
ก็ได้ก็ได้
ได้อยู่
นี่นะคะการชงดีบูนทานง่ายมากๆเลยนะคะก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าประมาณนี้นะคะน้ำเย็นครึ่งแก้วเนาะ
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่นิยมฉีกเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ นะคะนี่นะคะเราก็เทผงดีบูนลงไปนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับ
สีเหลืองๆนะคะเดี๋ยวให้พี่นิยมคนเลยนะคะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็คนนะคะคนให้อาหารเสริมละลายนะคะตัวดีบูนเนี่ยจะเป็นผงที่ละเอียดมากๆเนาะแล้วก็ละลายได้ง่ายนะคะทานง่ายนะคะเดี๋ยวพี่นิยมนะคะจะมา
ครับ
confirm ว่าทานง่ายนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้จะทานแล้วนะคะจะชงดื่มแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ผมดื่มให้พี่น้องได้ดูนะครับทานง่ายครับไม่มี
ขมไหมคะ
ไม่มีขมครับเป็น
เฝื่อนไหม
ไม่ครับ
อืม
เป็นคล้ายๆน้ำมะนาวครับ
ค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันนะคะว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะดื่มให้ดูกันเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วก็
ผมไม่ได้โกหกพี่น้องนะครับผมกินแค่นี้5
อือหือ
วัน
อือหือ
ซองมันก็ได้5 วันใช่ไหม 5 ซองแล้ว 5 วัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันละหนึ่งซอง
ทีนี้มันหายจริงๆหายปิดทิ้งเลยครับ
อืม
โรคนี้ผมไม่มีอีกแล้วครับ
อืมค่ะพี่นิยมนะคะก็ยังเก็บกล่องไว้นะคะบอกว่าสินค้ายังอยู่นะคะนี่นะคะเป็น2กล่องที่ทานจริงๆหมดไปแล้วเนาะเป็นกล่องเปล่าๆนะคะ
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าอยากจะบอกว่ากล่องแรกปวดตรงไหนคะ
ครับกล่องผมถือด้านซ้ายนี่ผมเก็บไว้อย่างดีเลยครับถ้าของไม่ดีผมเอาทิ้งไปแล้วนี่ผมยังเก็บไว้ให้เห็นเลยครับ
อืม อืม ค่ะ
กล่องนี้คือเก็บตรงนี้ครับ
จุก
กล่องนี้
ปวดเอวปวด
คอครับคอตึงแล้วก็ปวด
ไหล่
อืม
คอ
อืมค่ะ
นี่ผมเก็บไว้ทั้งสองกล่องเลยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมไม่เก็บไว้หรอกครับเพราะว่า
อืมสินค้าดีก็เก็บไว้เนาะค่ะ
คือ ถ้าเรา หาแบบนี้ไม่เจอมันจะซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็เก็บไว้เป็น
อืม
เผื่อว่ามันโทรหาคุณปุ๊กไม่ได้จริงๆก็เผื่อว่ามีแบบ
อืม
นี้ก็จะซื้อใครมาขายก็จะซื้อ
เรียกว่าจำผลิตภัณฑ์ไว้เก็บไว้นะคะเผื่อว่าวันหนึ่งโทรศัพท์หายเลยหาเบอร์ไม่เจอใช่ไหมเราจะได้หาสินค้าตัวนี้เด้อ
จำไว้เก็บไว้ ใช่ใช่ ก็ เลยเก็บไว้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีเนี่ยไม่เก็บหรอกครับเอาไปทิ้งขยะแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนะคะเดี๋ยวอยากให้ทำท่านิดนึงว่าตอนเมื่อก่อนที่ปวดหลังอะค่ะพี่นิยมแบบปวดแบบไหนทำท่าให้ดูนิดนึงค่ะ
คือผม
ค่ะ
ก้มนะครับก้มธรรมดาต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับมันถึงจะไม่ผิดท่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกของขึ้น
ค่ะ
แต่นี่วันนั้นผมมักง่ายใช่ไหมผมก็ก้มหยิบ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะหยิบอย่างนี้ค้างใช่ไหมเอวตัวนี้มันไปเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ไปเสียงมันก็มีเสียงดังวิดวิดอย่างนี้แหละ
อืมค่ะ
มันหยุด
แล้วก็ปวดจากนั้น
หลังจากนั้น
เส้นหยุด
เป็นต้นมา
ปวด
ปวดไปไม่ได้เลย
ฉับพลันเลยครับ ปวดทันทีเลยปวดทันทีแบบว่า
อืมอืม
ปวดฉับพลันเลยไปไม่ได้เลยครับจนผมต้องเดินก็ค่อยอย่างนี้เดินไปโอ้โหผมว่าอาการ
ค่ะ
ตัวแข็ง
หนักแล้วหนักหนักแล้ว
อืม ตัวแข็งเลยคือเกร็งไปหมดเลย
เกร็งไปหมดเลยไม่
ใช่ใช่
คือมันฉับพลันเลยครับเป็นกระทันหันเลย
อืม
คือเห็นทันทีเลยว่าเก็บแล้วก็เก็บมากเลย
อืม อืม
ตั้งแต่มา2-3 เดือนผมก็กิน ยาคลายเส้นมันก็ไม่ได้ผล
อืม
นี่ถุงยาคลายเส้นผม ผมจะโกหกไปทำไม <laughs> หมอธรรมศักดิ์
นี่นะคะ เอาไปหายาคลายเส้นมาก่อนเนาะก่อนเจอดีบูนนะคะ
นี่
ค่ะ
ผมก็กินไปมันไม่ได้ผล
แล้วพี่เดินยังไงคะ เดินให้ดูหน่อยตอนที่ปวดเดินยังไงคะ
ผมก็ เดินอย่างนี้แล้วครับเดินอย่างนี้แล้วครับ
อ๋อเดินตัวเอียงเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเอียงซ้ายอย่างนี้แล้วครับ
แล้วยังต้องไปขายของอยู่ไหมคะ ตอนที่ปวด
ขายของก็ทรมาน
ทรมาน
ขายต้อง
ด้วย
เนาะ
ขาย
ทรมานครับ
อืม
เวลาผมนั่งเนาะนั่ง จะลุกดิโอ้โหมันลุกไม่ได้มัน ต้องหาทางให้มัน ลงล็อกมันนะ
อื
จะค่อยลุกได้ค่อยลุกได้ใช่ไหมครับ
แล้วค่อยลุกได้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวไป
เขาก็เดินไปเดินก็ต้องยิงอีกนะครับจนอายคน
อืม อืม
เราไม่เคยเดินอย่างนี้ใช่ไหมส่วนมากเราก็เดินอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราเดิน
บางที
เดี๋ยวนี้
บางทีแม่ว่ามันจะไม่แจ้งเพชร
เราเดินได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
อืม
เดินได้ตรงมากเลย
มาเหมือนเดิมแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ตรง
วิ่งได้เหมือนเดิมแล้วนะ
นะคะ นี่นะคะเป็นบทพิสูจน์เลยว่าเมื่อก่อนปวดหลังปวดเอวเดินตะแคงเลยเนาะตอนนี้วิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้แล้วครับเป็นนักวิ่งเก่าเนาะ
นะคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ ใครมีปัญหาปวดหลังนะคะ
เหรียญ
ปวดหลังปวดคอเนี่ย ปวดเข่าปวดอะไรได้หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ผมจะแกล้งทำไมล่ะเพราะคุณปุ๊กก็ไม่
อืม
รู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจะเชียร์แบบ
ดูในดูในเฟซแล้วว่า
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องเป็นเรื่องจริงที่ว่าผมประสบมาด้วยตนเองคือผมเก็บมาด้วยตนเอง
โอ้ ย
อือหือ
แล้วตอนนี้ผมก็สบายแล้วผมได้ดีบุญนี่ผมก็วิ่งได้แล้วครับ
นี่นะคะ
วิ่งได้สบายเลย
สุดยอดมากๆเลยนะคะผลลัพธ์นะคะ
ผมจะวิ่ง 10 กิโลผมวิ่งได้สบาย
อ๋อกลับมาวิ่ง10 กิโลได้เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมนักวิ่งเก่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ตอนนั้นนี่จบแล้ว3 เดือนไม่ได้ไปเลย
นะคะ ผลลัพธ์